สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ผมเสียเดิมคนเดิมนะ วันนี้เนี่ยผมไม่ผมหายไปเนี่ยก็ไม่เป็นไรหรอกขี้เกียจไม่ขี้เกียจดินั่งฟาร์มไอ้นี้อยู่ผมอะผลกาวิตี้ผมอะตันหกสิบแล้วนะผมอะโอ้ใช้เวลานานมากคน เฮ้ยไม่ต้องใช้เวลานานหรอกเรียกว่าตัวเองนั้นขี้เกียจเลยใช้เวลานานครับโอเคครับ ไปเรามาดู damage ที่แท้ของมันบอกว่า damage ของถ้าผมฟาร์มหกสิบเนี่ย damage ของมันจะเป็นยังไงทุกคน ไปเดี๋ยวเข้าไปห้องโอเคผมไม่ได้บอกทุกคนนะว่าผมใช้เน็ตบ้านนะตอนนี้เน็ต ไม่ใช่เน็ตบ้านดิผมใช้เน็ตในโทรศัพท์นะครับผมนะเพราะว่าเน็ตบ้านตอนนี้โดนตัดเรียบร้อยผมนะเกรฟครับผม แต่เสียงเกมมันดังปะเนี่ยไม่รู้ดิ เอาละ น้ำมีดตรงผมมาให้ฉันมาดิ มาเอามันโผล่มาให้ผม เอาเฮ้ย ไอ้พวก ไม่แฮกเกอร์ไม่มาทำอะไรแบบนี้แล้วเนี่ยมาเลยเอาจำพวกนี้ก็ได้ครับผมมา ตัวไอ้เนี่ยผมขอเปิดไว้กันนะผมนะเพราะว่าผมได้ดูปีตัวเองไงเพราะผมใช้เน็ตในโทรศัพท์นะคนจะเล่นแปลกๆหน่อย โอเคมาดู skill Z ผมนะ skill Z เนี่ย ได้แบบปรับใหม่นะแล้วรีวิวการปรับใหม่มาด้วยนะ สองเก้าหนึ่งศูนย์ผมนะแต่ผมขอใส่อะไรก่อนนึง เดี๋ยวปิดอันนั้นก่อนโอเคมา skill Z ผมมา สองห้าสามเจ็ดผมมา damage ของมันนะครับ โอเคเอาใหม่ครั้งนะคุณ เหมือนเดิมผมมาโอเคต่อไป skill X นะครับ อืม skill X คือเขาปรับให้มันแรงขึ้นกว่าเดิมเนี่ยไม่ดีแต่แรงขึ้นกว่าเดิมปรับให้มันแบบ มันเก็บได้เร็วขึ้นแบบว่าไงอ่ะแบบถ้าเราเป็นอันเก่าอ่ะมันจะช้ากว่าใช่ป่ะแต่เนี่ยเขาปรับใหม่ให้มันเร็วขึ้นกว่าเดิมผมอ่ะ อย่างเงี้ย เอาเอาไม่ถึง ถึงไหม ถึงนิดนึงโอเคก็ตามนะทุกคน skill C ครับผมนะ อ๋อนี่ผมกระบาดมานะ โอเคทุกคน อืมใช้ได้ใช้ได้ ผมว่าค่อนข้างดีอยู่ผมนะ skill C ครับผมเล็กเป้า โอเค ต่อไป skill V ผมนะ ไม่เข่ามันล็อกได้ใช่ล็อกได้คนนะแต่ล็อกลำบากหน่อยนะแต่ skill F ก็ไม่มีอะไร จับเหมือนเดิม ต้อง combo ได้อะ อืม ต้อง combo ได้อย่างเช่นอย่างเงี้ย เอาอย่างเงี้ย ไม่ได้เว้ยผม combo มันเป็น อย่างนี้ แล้วก็ปานี้ อืม โอเค เอาว่าเราไปหาคนอื่นมาสู้ดีกว่านะโอเค เดี๋ยวเราไปเนี่ยอย่างพรุ่งนี้ลงคลิปไอ้นั้นกันนะผลปีศาจใหม่แล้วกันนะ ผมว่าฟาร์มหกสิบกำลังฟาร์มอยู่ตอนนี้ ผมหาอ่านั่นคือหาเหยื่อไปเลยผมนะโอเคโอเคแล้ว เอาเฮ้ย เอา hitbox ไม่จับหรือมันไม่เปิดพีพีรู้ อืม เอาคนนู้นดีกว่า มาจะหนีแล้ว มุมนี้ได้ อืมออกไป หาแล้ว ไม่ถึงโดนเหรอ เอ้ยถึงนะพี่ ตาย ไม่ต้องหนีไปไหนเลย ไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหนเลย โอ้ผมปิดเนี่ยเอาให้มันเปิดอีก ว้าว ไม่ถึงแล้วคน มาตรงตรงนี้ตรงนี้ อะไร อะไรอะ ไม่เหลือ skill ไม่โดนนู่น อืมเรียบร้อยครับ ผมว่าผลกราฟฟิตี้นี้น่าจะเล่นง่ายอยู่ผมครับ ต่างกับผลอื่นผมเล่นยากเป่งเลยไปไปตีเจ้าเลนหนึ่งว่าดูที่เจ้าเลนมันจะตายไหม damage เท่าไหร่วะกราฟฟิตี้ ไม่ถึงเลยเนี่ย อืม อ่ะเจอคนละ ใช่คนเดิมเปล่า ผมได้ผมได้ อ๋อพวกเดียวกันทุกคนก็ไม่ว่าอะไร รู้สึกเซิร์ฟนี้ไม่มีใครต่อสู้ผมนะผมขอย้ายเซิร์ฟกันหรือมันจะมี โอเคผมขอย้ายเซิร์ฟไปนึงครับคนโอเคย้ายเซิร์ฟละ ping อยู่ที่สองร้อยสามร้อยครับผมมาพอน่าจะได้อยู่ไม่มากก็น้อยเห็นมั้ง ไป โอ้เสียงเพลงหาย มาแล้ว มา เราขอเอาหายตัว เฮ้ย มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ผมแหลกเกินไปอ่ะมันจะปล่อย skill ช้าคุณ เอาโพดเดียวกันโถเอ้ย ping เยอะเกินไปคนผมว่าผมขอย้ายเซิร์ฟแบบขอย้ายเซิร์ฟครั้งนึงคนผมต้องหาเซิร์ฟเวอร์ที่แบบมัน ping น้อยที่สุดเพผมย้ายเซิร์ฟมานะ แล้วตอนผมย้ายเซิร์ฟเนี่ยผมรู้สึกว่ามีการสังเกตแล้วทุกคนป่ะ ทุกคนผมให้คุณดูเลยนะ ทุกคนเห็นไอคอนไหม ใช่มันคือระบบหนึ่งเว้ย มันเป็นโลโก้ Roblox คน ถ้าเราเอาเมาส์ขึ้นไปอ่ะผมเพิ่งรู้เนี่ย ระบบใหม่ เออผมจัดการเหยื่อ มาเดี๋ยวเรา combo skill กันเดี๋ยวจะไปวีกัน combo ถูกต้องไหมไม่มั้ง แต่ว่าถ้ามันฆ่าหัวผมแบบไม่ขึ้นเลยเขาผมแบบตายเกิดตายเกิดนะครับคน บางครั้งเจอคนที่แบบเล่นระดับโปรสูงเกินไปไงเนี่ยเอาหินมานี่ เราจะเอาผลพากัน โอเคมา เอาจริงนะคลิปเนี้ยผมแบบถ้าใครเห็นมันแบบวาร์ปมาเนี่ยผมจะบอกคนก็คือผมจะตอบคลิปเอานะผมนั่งตัดอะไรไม่เป็นนะตรงนี้ ผมต้องรอพี่ผมมา หรือไม่ก็ต้องไลฟ์สดเลยอะแต่ยังไม่ไลฟ์ตอนนี้ยังไม่มีเวลา ยังไม่รู้เลยว่าการไลฟ์สดคือยังทำไงนี่เลย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกูตีไม่ได้ ว่าแต่เฮล เดี๋ยวไปหาคนอื่นดีกว่า แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยคือแบบทุกคนสังเกตไมค์ผมไหมคือไมค์ผมมันช็อตๆเนี่ย ถามว่าไมค์ผมไม่ซื้อไมค์ใหม่ก็ฐานะบ้านผมก็พูดไม่ได้นะคน โอเคผมจะเล่นเต็ดหยอไอ้สองตัวนี้กันดีกว่ามา เดี๋ยวขอลองดูเลย เฮ้ยคนไม่เป็นสีแดงนี่ไงวะเนี่ย ตั้งแต่เรือบัก อ่าผลอ่าผลกลางนาเขตเนี่ย ไปไปไปผมจะเล่นกับมัน เอ้าเนี่ยปิงชอบเป็นอย่างเงี้ยให้ตายดิฉัน มาแก้จริงมาสู้ฉันดิ มา ปิงอ่าโอ้ยโอ้ยฉันโดนได้แล้ว หลบได้เว้ย อย่า อีก ผลกลับสิ มาผมเจอคนตึงๆแล้ว หมอนี่ตึงตึงตึง เฮ้ย โดนอยู่โดนอยู่ครับโดนอยู่ โอ้ยแหลกจังเลย เฮ้ยคนผมกด skill แต้มไม่ได้ โดนไม่โดน ต้องกายดิ เอาที่ต้องผมกายอะไรมันโดนทุกอย่างเลยนะ หลบได้ครับ อืมเปิดปิดฮาคิเป็นอยู่นิดนึง เปิดปิดฮาคิก่อน หลบได้หลบได้นี่ตัวปีหักคิดเป็นครับผม เฮบจับ เฮ้ยยาเจ้า เฮ้ยนี่ไง ตางรูม เรียบร้อยคน หมอนี่มันจะอ้าวผลศัตรูคน ผมเกลียดผลศัตรูมากเลยคนครับผม หนอแน่แกที่จะผลตัวฉันไม่ยอมให้แกหนีหรอก ยายา รู้สึกผมจะเล่นไม่ดีละ กากก่อนคุณ ปิงมันเยอะด้วยไงปัญหา มันเริ่มจะหิวเรื่อเร็วแล้ว โอ้ยผมใช้ skill X แล้วมันจะรีเลย์ช้า ping ผมขึ้นอ่ะผมชอบบ่นกับตัวเองอ่ะ โอ้ยนั่นไง โอ้ย โอ้ยอย่า ping ขึ้นเถอะขอร้องแหละ เราใช้เน็ตโทรศัพท์ด้วยไงปัญหา ไม่เกี่ยวกับเกมหรอกมั้ง นั่นไงกูโดนแล้ว โดนแล้วเนี่ย หนีก่อนก่อนถ้ามันหนีกลับผมก็หนีมั่งกัน นี่ไงโดน โอ้ยตาย มุมลำบากจริงเลย เดี๋ยวผมต้องหาเหลี่ยมแล้วผมต้องเหลี่ยมมันละ เอ้ยผมติดอะไรเนี่ย ปุ๊บ ไม่ถึงครับ กด skill ได้โอ้ยผมพอยอม เอาใหม่คน ping มันขึ้นนะคนผมไม่อยากเถียงหมอนี่ผมมะผมเถียงไปก็ไม่ใครเชื่อหรอกจริงตอนนี้ผมเอาจริงผมเจอเด็กคนนี้บอกว่า ping ขึ้น ping ขึ้นผมมะอะไร จี จี แล้วไปครับผม ผมไม่หัวร้อนหรอกคนเพราะว่าผมไม่ได้ฝั่งของโจรสลัดนะ ถ้าฝั่งโจรสลัดจริงผมก็จะวีนแตกให้ดูเลยคน อย่า วีมา เอ้ย ตะกี้วีมันช้าจังเลยตัวเรา เอ้ยหลบได้เหรอ เอ้ยโอ้โหตาย เราเรียกกระจอกกันเหรอเนี่ย เออ มาโดนไม่โดนแค่นี้ เอ้ย เปิดไฮกี้รอเลย โอ้ยโอ้ยได้แล้ว โอ้ยเออแต่ผมชอบสู้กับหมอเนี่ยโอเคผมมา โอเคสู้ครั้งท้ายเดี๋ยวปิดคลิปแล้วคน มาสู้ต่ออีกกันนะ ผมชอบเลยคนชอบตึงๆเนี่ยผมชอบมากเลย โอ้ปิงมากเลย โดนครับผม เอ้ยโอ้โหมันหลบได้คน เอ้ยถึง หลบก่อน เอ้ยแย่แล้วเออ เฮ้ยเอ้ยตะกิวพลาด มาขอชนะตาหนึ่งนะ โอ้ย เอาหายตัวอะไรไงโดนแล้ว อะไรกูโดนแล้ว อี ไม่จบตรงนี้เราจะไม่จบตรงนี้เด็ดขาด กาวิตี้โอ้ เฮ้ยวันพัน อุ้ยหลบได้ด้วย โอ้เฮ้ย ยอมแพ้ จี จี ครับผมโอเคครับก็ผมแพ้ผมนะก็ ไม่ได้หรอกผมอาจจะเล่นกากก็ได้ผมนะปิงผมเยอะเกินไป ชอบช่วยได้ผมใช้เน็ตในโทรศัพท์ผมนะเอาว่าผมก็ขอลาจากตรงนี้กันผมนะตอนนี้ผมจะทำการลงคลิปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ แต่วันนี้เนี่ยต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้วครับ เอาเดี๋ยวกูจะออกเกมแล้วเนี่ย ผมต้องปิดคลิปก่อนดิไปแล้ว